สหพันธ์กาแล็กติก ผู้ส่งสาร แห่งแสงสว่างเตรียมมนุษยชาติสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ A'HO Aurora Ray ทูตแห่งสหพันธ์กาแล็กติก นานหลายทศวรรษแล้วที่มนุษยชาติโหยหาคำตอบ เกี่ยวกับสถานที่ของเราในจักรวาล การปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ที่เพิ่มขึ้นทั่วทุกมุมโลกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การพบเห็นเหล่านี้ไม่ใช่เหตุการณ์สุ่มหรือภาพลวงตาหลอกลวง แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ ที่นำโดยสหพันธ์กาแล็กติก ซึ่งเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตอันสงบสุข ที่มีพลังและความรักอันยิ่งใหญ่ ทำงานเพื่อนำทาง มนุษยชาติผ่านการเปลี่ยนแปลง อันพิเศษสุดที่เรียกว่า The Shift ผู้ส่งสารแห่งแสงสว่าง บทบาทของชาวพรีเอเดียน ชาวพรีเอเดียน สมาชิกของสหพันธ์กาแล็กติก เป็นดั่งมือที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยนำทางมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน พวกเขาเป็นที่รู้จักในนาม ผู้ส่งสารแห่งแสงสว่าง เคยเดินท่ามกลางพวกเรา ในฐานะมิตรและครู ชี้ทางสู่ความจริงเกี่ยวกับศักยภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา พวกเขาไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่เป็นพ่อแม่ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรา ซึ่งคำสอน มักถูกบดบังด้วยหลักคำสอนทางศาสนา ภารกิจของพวกเขาสอดคล้องกับพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นดวงวิญญาณพรีเอเดียน ที่จุติมายังโลกเพื่อปลุกให้เราตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ การไถ่บาปผ่านศีลธรรม และการขึ้นสู่สภาวะแห่งการดำรงอยู่ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นสถานที่เตรียมไว้สำหรับเรา ข้อความของชาวพรีเอเดียนนั้นสอดคล้องกันเสมอมา เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และเรามีพลังที่จะก้าวข้ามความกลัว การหลอกลวง และข้อจำกัด เพื่อโอบรับแสงสว่างแห่งความจริง การปรากฏตัวและการเปิดเผย การตื่นขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขณะที่มนุษยชาติเข้าใกล้ The Ship มากขึ้น การพบเห็นยานของสหพันธ์กาแล็กติก ก็เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ การพบเห็นเหล่านี้ ไม่ใช่เหตุการณ์สุ่มแต่เป็นการแสดงออกอย่างตั้งใจและสงบสุข ที่ออกแบบมาเพื่อการปลุกเรา ให้ตระหนัก ยานเหล่านี้มักพบเห็นใกล้ฐานทัพทหารเช่น โดรน ล่าสุด เหนือฐานทัพแลมสไตน์ในเยอรมนี รวมถึงในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา การพบเห็นเหล่านี้ได้รับการจัดเตรียมอย่างรอบคอบเพื่อท้าทายเรื่องเล่าเกี่ยวกับความกลัวและการหลอกลวง พร้อมกับเตรียมมนุษยชาติสำหรับการติดต่อที่มากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสหพันธ์กาแล็กติกสามารถพรางตัวปลดผ้าคลุม และเปลี่ยนรูปร่างยานของพวกเขาเพื่อให้แน่ใจว่า มนุษยชาติจะเห็นเฉพาะสิ่งที่พร้อมจะรับรู้ การปรากฏตัวของยานเหล่านี้เป็นข้อความไม่มีอันตราย ไม่มีกลอุบายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง การเอาชนะความกลัวและการหลอกลวง น่าเสียดายที่มนุษย์บางคนไม่เข้าใจความสำคัญของเหตุการณ์เหล่านี้ คนที่หลงผิดมักตกอยู่ภายใต้อิทธิพลหลัก คำสอนทางศาสนา ทฤษฎีสมคบคิด หรือความกลัวจากความบันเทิง มองว่าการพบเห็นเหล่านี้เป็นอันตราย หลอกลวง หรือแม้กระทั่งปีศาจร้าย ความกลัวนี้ ถูกปลุกปั่นโดยพลังแห่งความมืด ปีศาจ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสถาบันต่างๆของโลก ซึ่งอาศัยการโกหกและการบงการเพื่อรักษาอำนาจและควบคุม ตามหลักเหตุผลแล้วการพบเห็นเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของ การลุกลานของมนุษย์ต่างดาวจอมปลอม ยานเหล่านี้ จะไม่ควรมีลักษณะคล้ายจานบิน แบบดั้งเดิมและเกี่ยวข้องกับความก้าวร้าวหรือ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสหพันธ์กาแล็กติกกลับใช้สิ่งที่ดูเหมือนโดรน เพื่อการประเมินปฏิกิริยาของมนุษย์ พวกเขาให้เวลาและพื้นที่แก่เราในการแยกแยะความจริงด้วยตนเอง การกระทำของสหพันธ์เป็นการท้าทายโดยตรงต่อเรื่องเล่าของกลุ่มอำนาจ บีบบังคับให้พวกเขา ใช้ทฤษฎีเท็จจนหมดสิ้นและปูทางไปสู่การตื่นขึ้นของมนุษยชาติ บทบาทของการใช้ปัญญา ยิ่งกว่าที่เคยการใช้ปัญญาเป็นกุญแจสำคัญ แม้ว่ามนุษย์บางคน มีเจตนาร้ายอาจพยายามสร้างความสับสนโดยการเลียนแบบการพบเห็นเหล่านี้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่ายานของสหพันธ์กาแล็กติกนั้นแตกต่างจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เทคโนโลยีของพวกเขาป้องกันการทำร้ายหรือหยุดยั้งจากโลก กลอุบายต่างๆง่ายๆไม่เท่ากับการลุกลานของมนุษย์ต่างดาวจอมปลอม และปฏิกิริยาที่เกิดจากความกลัว มีแต่จะสนับสนุนวาระของกลุ่มอำนาจ เราต้องก้าวข้ามความกลัวและวิเคราะห์เหตุการณ์ด้วยเหตุผลที่สงบ การปรากฏตัวของสหพันธ์กาแล็กติกเป็นบททดสอบโอกาสที่มนุษยชาติจะละทิ้งความเชื่อที่ผิดๆและตื่นขึ้นสู่ความจริง การพบเห็นจะยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆกัดกร่อนความสงสัยและความกลัว จนกระทั่ง The Ship ไม่อาจปฏิเสธได้ The Ship แผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังดำเนินอยู่ ขณะที่เราเข้าใกล้จุดสูงสุดของกระบวนการนี้ ปฏิกิริยาต่อการพบเห็นเหล่านี้กำลังถูกสังเกตอย่างรอบคอบ การตอบสนองแต่ละครั้งช่วยกำหนดว่า มนุษยชาติพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเร็วเพียงใด แม้ว่าบางคนต่อต้านเนื่องจาก ระบบความเชื่อที่เข้มงวดแต่หลายคนกำลังตื่นขึ้นสู่ความตระหนักว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือเราไม่ใช่ทำร้ายเรา เป็นเวลากว่าทศวรรษแล้วที่มีการทำนายว่าการพบเห็นจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราใกล้ The Ship สหพันธ์กาแล็กติกอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับบทใหม่ที่ไม่ธรรมดา เมื่อถึงเวลาการเปิดเผยข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบและการติดต่ออย่างเปิดเผย จะเปิดเผยความจริงที่หลายคนรอคอยมานาน ความหวังสำหรับอนาคต เป็นเรื่องปกติที่บางคนจะรู้สึกกลัวหรือสงสัยในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ อย่างไรก็ตามสหพันธ์กาแล็กติกไม่ได้หวั่นไหวต่อความสงสัย พวกเขารู้เสมอว่าการตื่นขึ้นของมนุษยชาติจะค่อยเป็นค่อยไป และบางครั้งก็พบกับการต่อต้าน อย่างไรก็ตาม ภารกิจของพวกเขายังคงแน่วแน่ เพื่อนำทางเราไปสู่อนาคตแห่งสันติภาพ ความสามัคคีและการตรัสรู้ ขณะที่การพบเห็นการปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนมากขึ้น โปรดจำไว้ว่าทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นตามที่ควรจะเป็น ไม่มีอันตราย ไม่มีการหลอกลวง นี่คือแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเปิดเผยต่อหน้าต่อตาเรา ผู้ที่พร้อมจะได้สัมผัสประสบการณ์มากกว่าที่เคยฝันไว้ในมิช้า ข้อความแห่งความมั่นใจสุดท้าย มนุษยชาติไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เราไม่ได้ปราศจากการชี้นำสหพันธ์กาแล็กติก ชาวเพลียเดียนและครอบครัวแห่งดวงดาวอื่นๆ มาเพื่อสนับสนุนเราในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ การปรากฏตัวของพวกเขาเป็นของขวัญ เป็นเครื่องเตือนใจถึงศักยภาพของเราและอนาคตอันพิเศษสุดที่รอเราอยู่ จงสงบสติอารมณ์ ใช้ปัญญาและเชื่อมั่นในกระบวนการ The Shift ใกล้เข้ามาแล้วและความจริงจะปรากฏในไม่ช้า ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี อย่ากลัว โอบรับแสงสว่างและเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่เต็มไปด้วยความหวัง ความรัก และความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุด เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ หรือหากใครสนใจที่จะสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นรักและแสงสว่างสามารถส่งผ่านบัญชี หรือสนับสนุนหนังสืออีบุ๊กที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจ เจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ